สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ตัวนี้ lose lose
Loser. <laughs> We're going downhill. This, this one's gonna be a winner.
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่
Come on.
This is the winner ค่ะ ได้ยี่สิบเหรียญ เออได้ได้ยี่สิบเหรียญกับเพื่อนๆ คือสิบห้านะคะ เราขูดสิบห้า เนี่ยคือ the winner number นะคะ แล้วก็มาไล่ดูในสิบห้า เนี่ยสิบห้านะคะ ได้ยี่สิบเหรียญค่ะ
Nope. Loser.
ตัวนี้ ตัวนี้ loser ค่ะ สามไม่มีสามนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ the winner number ก็มีสี่กับสิบ เช็คดูมีสี่กับสิบไหม ไม่มีค่ะ ตัวนี้ ซื้อมาสองเหรียญค่ะ เลขนำโชคก็มีเก้ากับสิบแปดค่ะ
You got a ten X.
เก้ากับสิบแปดไม่มี โอเค ไม่มี โอ้ สิบ เอ็กซ์ โอเค
It's twenty bucks.
แค่นี้
Yeah.
ค่ะ อันนี้ก็ยี่สิบนะคะกับสิบห้า ยี่สิบกับสิบห้าไม่มีค่ะ แล้วอันนี้ก็ซื้อมายี่สิบนะคะ
ten X.
ซื้อมาห้าเหรียญค่ะ
Winner.
Winner number ก็มีสิบห้า แปด สิบสี่ สิบ ยี่สิบหกค่ะ
Okay, here's twenty X. Let's see.
ไม่มีค่ะเพื่อนๆค่ะ เลขนำโชคก็ไม่มีสามสิบสี่ ตัวนี้ก็ loser ไปค่ะ ก็เสียไปเจ็ดบาท เจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ด สิบสองแล้วค่ะ ได้กลับมา ตัวนี้ winner number นะคะสิบเอ็ดค่ะเพื่อนๆ ฮะ which one winner number eleven right?
Yeah, no, but you got, when you get ten X, you automatically win.
ได้ สิบ เอ็กซ์ นะคะ ก็คูณสองเข้าไปก็ได้ยี่สิบเหรียญค่ะเพื่อนๆค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น ถ้าคุณได้เป็น สิบ เอ็กซ์ แบบนี้เนาะ ไม่ตรงกับพวกนี้ก็
First, first scratch, it's a winner, five bucks.
Really?
Yep.
โอเค อันนี้เราก็ได้เป็นยี่สิบเหรียญแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ได้อีกยี่สิบเหรียญก็เป็นสี่สิบแล้วค่ะ ได้สี่สิบ เสียไปสิบสองค่ะเพื่อนๆ ได้กำไรได้ได้ทุนคืนแล้วค่ะ ได้กำไรมาสิบเหรียญละ เหลืออีก เหลืออีกสองเหลืออีกสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหลือหกรายการค่ะ
Five bucks. You got the money bag.
อ่า อันนี้ก็ได้ ได้ถุงเงินนะคะเพื่อนๆค่ะ ได้ถุงเงินห้าเหรียญค่ะ อันนี้เป็นโบนัสยี่สิบห้ามีไหม ไม่มีโบนัสยี่สิบห้า winner number ก็มีสิบแปดกับสิบสี่นะคะ มีแปดสิบสี่ไหมไม่มีค่ะเพื่อนๆค่ะ
โอเค อันนี้ก็ได้มาห้าเหรียญเป็นสี่สิบห้าแล้วค่ะ สี่สิบห้าเหรียญแล้ว
ลงทุนไปสามสิบเหรียญนะคะ ได้ยี่สิบที่สองก็ยี่สิบที่สามได้ห้านะคะ อันนี้ก็เสียไป เสียไปหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสองห้า สองสองห้าโอเค
This one's a loser.
this one อันนี้ก็
This one, you either match the numbers or if you get, if three of these are the same,
มาเช็ค โอ้ อ่าฮะ
if you had like, you got two one hundreds, right?
What about what is it? This is how to get it.
Those, th- there's three ways to win.
Mm.
You match the number to the prize,
Mm.
or you get three prizes
Mm.
with the same number. So you've got two one hundreds here.
Mm. Mm.
If you had another one, you'd win a hundred.
Wow, we almost win. And number nine and number six.
Well, that's how, that's what they want you to think.
<laughs> Yeah,
You almost won.
they want us to think about this way.
That way you'll buy another one.
เออเสียไปอีกสองเหรียญจ้า ก็เป็นเสียไปกี่เหรียญแล้วเนี่ยห้าสิบสองสิบสี่แล้วค่ะ แต่เราได้สี่สิบห้าแล้วค่ะลุงกำลังลุงกำลังกด
No, there's, let's see, you got two fifties, two twenties, two fifteen thousands, but no three of a kind. So it's a loser. All right, maybe we'll get something good on this one.
ตัวนี้นะคะซื้อไปสองเหรียญ
Lucky thirteen.
Yeah, lucky, lucky. เสียไปอีกสองเหรียญจ้า อีกสองเหรียญ ลุงเขาจะมีเทคนิคนะ ในการเสี่ยงโชคนะ เขาบอกว่าจะต้องเป็นเหรียญ เหรียญ what what kind
A dime.
A dime หมายถึงยี่สิบ
Ten cents.
Like a ten
Ten cents.
อ๋อสิบเซนต์ค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นเหรียญ lucky number นะ เป็นเหรียญ lucky ค่ะ lucky เหรียญ lucky coin นะคะ D I N E ฮะ
M E, dime.
D I N E.
Loser.
ตัวนี้ loser ค่ะ ไหนดูซิสิบเก้ากับสิบสามไม่มีจ้า แต่ตัวเลขรางวัลนี่ใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เขาเอามาหลอกล่อเนี่ยเขาบอกว่า match number อันที่สอง get three life puzzle amount with that amount ต้องเชื่อลุงนะ เพราะว่าลุงเขาเก่งเรื่องคณิตศาสตร์มากเลยเขาเกียรตินิเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบแปดเหรียญแล้วค่ะเพื่อนๆเสียไปสิบแปดแล้ว
Got him.
You got it?
Well, it's like, this is like tic-tac-toe. You need to get four in a row. The moon. We got a moon. The hell, the mermaid?
Oh, can you see?
Mermaid. Just one mermaid, huh? Okay.
เสียงลมข้างนอกดังมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
The sun. I don't see the sun.
The barrel.
นี่ the barrel.
The pear.
The pear.
The cello. I saw that on here.
Cello here.
The deer. I don't think there's a deer.
No deer. The hand, no.
The hand. I don't think there's a hand.
No hand.
The drum.
No. No drum.
The watermelon.
Really? No.
The arrows.
No. No.
Nope.
One left.
The bell.
The bell, yeah, yeah. Yeah, we don't get it.
Okay, there's still a bonus. What's the bonus?
Yeah. Bell.
The umbrella.
Hmm.
How does that work? You got uh,
Just the X.
several three in a row. Three out of four, but yeah, I think it's a loser.
โอเค Move on.
This is the end.
Mm-hmm.
The grand finale.
อันนี้ก็
This is this one's like a slot machine. You need three sevens.
ถ้าเกิดคุณชนะแถวนี้นะคุณได้สี่ตัวเรียงกันคุณก็จะได้สิบเหรียญจ้ะถ้าเรียงกันทางนี้ก็จะได้สี่ร้อยเหรียญเนาะอันนี้ก็ขาดไปตัวหนึ่งก็จะได้ร้อยอันนี้ก็ขาดไปตัวหนึ่งก็จะได้สี่สิบ อันนี้ขาดไปหนึ่งก็จะได้อืมลุ้นมาก
Let's see.
อืม ขาดไปอีกสองเหรียญนะคะ รอลุ้นตัวสุดท้ายจ้า
อันนี้เป็น winner number นะคะก็จะมียี่สิบเก้ามีห้ามีเก้ายี่สิบแปดเย้
Fifteen, yeah. No, you need three.
เนี่ย
You have to have three of those to win something. Fifty-two. Forty-eight. Forty-four. Thirty. Fifty.
twenty-one. forty-two. These are bad numbers. Nothing's even close. forty-six. Is that it? No, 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 there's two more. thirty-four. Come on, match it. Six. Nope, we're done.
โอเค เราเสียไปเพิ่มอีกห้าเหรียญก็เป็น
Forty-five bucks isn't bad.
ยี่สิบโอเคค่ะ การลงทุนของลุงวันนี้ ลงทุนไป สามสิบ เหรียญนะจ๊ะ ได้มา สี่สิบห้า จ้า
อันนี้ก็เป็น เป็นการลงทุนเป็นบอกว่าเป็นหวยขูดแล้วกันง่ายๆดี นะคะ คนที่อเมริกาเขาก็จะชอบเล่นหวยขูดแบบนี้แหละค่ะ ก็ไปที่ร้าน ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หรือว่าไปร้านเซเว่นอีเลฟเว่น หรือไปร้านต่างๆเนี่ยค่ะ ก็จะมีพวกนี้ขายให้นะ ทางร้านเอเชียเขาก็มีขายเหมือนกันนะคะ ต้องซื้อด้วยเงินสดนะคะเพื่อนๆเขาไม่มีไม่ใช้ credit card นะคะ ใช้เงินสดอย่างเดียวในการซื้อ ซื้อหวยขูดค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ เป็นการเสี่ยงโชคของคนอเมริกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาลุ้นโชคด้วยกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ